เกิดเหตุระทึกบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วหลังจากที่ทหารกัมพูชาเกณฑ์ชาวบ้านมารื้อลวดหนามที่ทางฝั่งไทยมีการล้อมเอาไว้เกือบจะมีการปะทะคารมกันล่าสุดทั้งสองฝั่งยังคงตรึงกำลังค่ะ
ឈប់បាញ់ឈប់បាញ់ជួយម៉ែនេះយកមកឡាលូមកដាក់ទៀត
นี่แหละค่ะโซเชียลฝั่งชาวบ้านกัมพูชาบันทึกคลิปขณะที่กลุ่มตัวเองพยายามใช้ไม้ไผ่ความยาวประมาณ 5-6 เมตรแทงทะลุรั้วลวดหนามทหารไทยบางคนจากในคลิปเห็นว่าพยายามจะบุกเข้าไปรื้อรั้วลวดหนามหีบเพลงที่ทางทหารและเจ้าหน้าที่ตชด.กั้นไว้ตามแนวชายแดนพื้นที่ของเราบริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมักมุ่นจังหวัดสระแก้วไม้ไผ่ทะลุมาถูกมือทหารไทยบาดเจ็บไป1นายค่ะบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ผ่านมาหลายชั่วโมงจากการเฝ้าสังเกตการณ์ของเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยยังมีเสียงชาวกัมพูชาตะโกนเอะอะโวยวายบริเวณรั้วลวดหนามพบว่ามีทหารกัมพูชาถือสิ่งคล้ายอาวุธเข้ามาด้วยขณะที่มาตรการของฝั่งไทยมีการตรึงกำลังก็คือทหารชรบและสั่งเพิ่มกำลังตำรวจอีก3รถตู้เพื่อรักษาอธิปไตยอย่างเต็มที่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ